สวัสดีครับ สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ ทาง channel ของ YouTube ช่องนี้นะครับ ที่จะทำให้การออกรถใหม่ป้ายแดง ของ ISUZU เป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดนะครับ กับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมแล้วก็พามารีวิวกับ รถซิ่งอีกหนึ่งคันนะครับ รุ่นที่ขายดีไม่แพ้รุ่นอื่นเลยก็คือ Cab LDA นะครับ หรือว่า Cab หนึ่งจุดเก้า LDA นะครับ กับวันนี้ก็คือคันที่ผมพาชมก็คือสีดำที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยครับ กับการตกแต่งแต่งซิ่งครับ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับที่ผมพาชมว่า สองหมื่นเก้าพัน บาท ได้อะไรบ้างนะครับ กับเงื่อนไขนี้กับเงินดาวน์แบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาเดินชมไล่ตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านท้ายห้องโดยสารทั้งหมดเลยครับ ว่าเงื่อนไข สองหมื่นเก้าพัน ที่โฆษณาเนี่ยได้จริงไหม ได้แบบไหนบ้างอ่าเดี๋ยววันนี้ได้รู้กันแน่นอนครับ กับวันนี้ฮะ รีวิว Cab หนึ่งจุดเก้า LDA นะครับ ป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้ครับผม สำหรับคันนี้ก็คือรุ่น Cab หนึ่งจุดเก้า LDA นะครับ สีดำ การตกแต่งคันนี้ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ ก็คือคันนี้ก็คือเช่นเคย LDA ก็คือจะมีไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้วครับ แล้วก็มี แอล อี ดี ตรงนี้ครับ ไฟ Daylight ให้ตรงนี้นะครับ นี่รุ่นนี้ก็คือจะมีไฟตัดหมอกติดตั้งให้จากโรงงานเรียบร้อยนะครับ ส่วนล้อคันนี้คันนี้ก็คือใส่ ล้อของ WELD นะครับแล้วก็ อุปกรณ์ที่ใส่น็อตสีพวกคาลิปเปอร์แผ่นปิดดุมลูกค้าสามารถเลือกสีเองได้นะครับ ชอบสีอะไรขอให้แจ้งได้เลยนะฮะตรงนี้ แล้วก็คันนี้ใส่ซีรีส์ยางนี่ครับ สองสามห้าสี่ห้าสิบแปดนะครับ สเต็ปนี้นะครับ แล้วก็กดหน้าลงมาสองนิ้วนะครับเนี่ยครับ เพื่อความสวยงามนะครับ นี่คือ ความสูงของรถคันนี้ก็ขับสบายครับ แบบนี้ก็ไม่ค่อยกระด้างเท่าไหร่นะครับ ส่วนล้อหลัง ล้อหลังก็ สิบจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับเนี่ยฮะ นี่ แล้วก็กดหลังลงมาสามนิ้วนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับนี่ ส่วนด้านท้ายคันนี้ นี่ฮะด้านท้ายโปร สองหมื่นเก้าพัน ได้อะไรบ้างนะครับด้านท้ายก็มีแผ่นปิดท้ายซิ่งให้นะครับนี่ฮะ งานไทเทติดให้เรียบร้อยพร้อมกับ ท่อซิ่งเลยนะครับนี่ฮะ สองหมื่นเก้าพัน ได้ท่อซิ่งให้แบบนี้เลยนะครับนี่อันนี้คือท่อก็คือเปลี่ยนให้ทั้งเส้นนะครับยิงยาวนะครับ ส่วนของเดิมก็วางไว้ให้ในท้ายกระบะนะครับ แต่ สองหมื่นเก้าพัน จะไม่รวมกระบะ liner นะครับต้องแจ้งนิดนึงนะครับ ต้องค้าต้องเลือกเอาระหว่างกระบะ liner กับ Defi นะครับว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะฮะ เพราะสองสิ่งนี้ราคามูลค่าพอๆกันนะครับ นี่ฮะล้อ ก็เป็นงานที่สวยไปอีกแบบนะครับรถสีดำใส่ล้อสีเงินนะฮะตัดกันอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ส่วนห้องโดยสารเนี่ยครับ ห้องโดยสารรุ่นนี้ก็คือมีจอทัชสกรีนให้อยู่แล้วนะครับ แอล ดี เอ แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะมี กล้องมองหลังให้นะครับนี่ฮะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานส่วนนี่ฮะ อุปกรณ์ที่ติดตั้งก็จะมี Defi ให้นะครับ Defi ก็คือเราใส่ของ Defi หกตัวให้นะครับแล้วก็มี ปลั๊ก โอ บี ดี เสียบนะครับทุกตัวหกตัวนี้สามารถวัดค่าได้จริงทั้งหมดนะครับไม่ได้ใส่เป็น Defi หลอกนะครับ นี้ใช้งานได้จริงๆรวมถึงวัด boost นี่ฮะจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับก็วัด boost ก็คือวัดค่าได้จริงๆนะครับ ใช้งานได้จริงหมดเลยโปรโปรโมชั่น สองหมื่นเก้าพัน บาทก็คือได้แบบนี้นะฮะ นี่ครับ แล้วก็ รุ่นนี้มีพวงมาลัย multifunction นะครับ มีหน้าจอให้ครบทุกอย่างนะครับรุ่นนี้นี่ สวยเลยสีดำเพราะรุ่นนี้มีแค่สามสีนะครับมีสีขาวสีดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับ ให้ลูกค้าได้จับจองเรียบร้อยแล้วครับสำหรับโปรโมชั่น สองหมื่นเก้าพัน ที่ถามเข้ามาเยอะว่า สองหมื่นเก้าพัน ได้แบบไหนบ้างได้อะไรบ้างนะครับนี่ฮะแบบนี้ฮะนี่คือคำตอบที่ลูกค้าให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับกับโปรโมชั่นที่ออกรถได้จริงๆแถมให้จริงๆแบบนี้นะครับ เพียงแค่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านตามเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านที่ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เงินออกรถ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็มีแค่ค่ามัดจำป้ายแดง สามพัน บาทเท่านั้นนะครับในวันที่ลูกค้ามาชำระเงินแล้วก็รับรถไปนะครับ ส่วน สามพัน บาทที่มัดจำเพิ่มลูกค้าจะได้เงินคืนตอนที่ลูกค้าเปลี่ยนป้ายขาวนะครับจะไม่ได้มีการเก็บเงินป้ายแดงแล้วก็ลูกค้าไม่ได้คืนนะครับตรงนี้ลูกค้าได้คืนนะครับ เลยทำให้ลูกค้าให้การตอบรับค่อนข้างดีนะครับกับโปรโมชั่น สองหมื่นเก้าพัน บาท ในรุ่น cab สามหมื่นเก้าพัน ในรุ่น สี่ ประตูนะครับ ผ่านไม่ผ่านวัดกันที่เครดิตลูกค้ารายได้ลูกค้านะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆถ้าลูกค้าอยากรู้ว่าตัวเองผ่านไม่ผ่านก็แวะเข้ามาคุยกันได้ครับเดี๋ยวผมดูรายละเอียดให้ตรงนั้นนะครับการทำไฟแนนซ์ ตอนนี้ก็คือไม่ใช่เป็นเรื่องยากอีกต่อไปนะฮะต่างจังหวัด ทำเรื่องได้ครับเพียงแค่ทักเข้ามาหาเราเดี๋ยวผมส่งเจ้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปหาถึงที่ถึงบ้านโดยที่ไม่ต้องเดินทางเลยนะครับผม ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผม สำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้ากับการส่งมอบรถการมารีวิวรถแล้วก็โปรโมชั่นดีๆที่อยากนำเสนอนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ